โอ้เผาไข่เค็ม <laughs> สวยมาก ลำเมี่ยง
แผ่นชาร์จนะคะ แพที่จะอยู่ริมฝั่งแม่น้ำที่บางกระจะเรือทางในโบราณนะคะนี่ภาพของสมัยโบราณประเพณีต่างๆทางกองทุนพัฒนาสตรีของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่ว่าจะเป็นโอท็อปหรือทาได้อธิบายครั้งหนึ่งอันนี้เป็นภาพทั่วไปนะคะ รายละเอียดเดี๋ยวนะคะให้น้องเขาพูดนะคะเข้าสู่ในแพนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากกองทุนพัฒนาสตรีแล้วก็จะมีเกี่ยวกับประโยชน์ที่ได้จริงคือประชาชนและชุมชน ได้ประโยชน์ได้ทำทางน้ำนะคะแล้ว สุดท้ายจริงๆเนี่ยถ้าเกิดจังหวัดนะคะแล้วก็มีคณะกรรมการประกอบด้วยภาครัฐและเอกชนโดยหน่วยงานนั้นจะเห็นได้ว่านี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางน้ำในปัจจุบันของเราอยู่แล้วศรีอยุธยานั้นจะล่องมาตามแม่น้ำ เจ้าพระยาเป็นหลักเนี่ย เจ้าพระยาเนี่ยจะขอให้แวะของเราซึ่งมีผลิตภัณฑ์ให้ทางโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยอธิบายแพ
ก็คือ โดยโครงสร้างหลักก็คือจะเป็นทุ่นเหล็กที่สามารถลากจูงผู้อพยพก็ได้ประมาณ8 8 3 20ก็ประมาณ 300 ส่วน2แพบริการนั้นน่ะก็คือจะประกอบไปด้วยห้องน้ำกรรมภายในต่างๆเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนไปตามวัตถุประสงค์ของ
เรื่องของศาลาคนไทยนะคะเพราะฉะนั้นแพเราก็จะเป็นศาลาคนไทยนะคะให้แต่ละหน่วยเนี่ย รับผิดชอบเอาสินค้าอะไรต่างๆมา
ทุกคนก็เห็นด้วยในรูปแบบของการท่องเที่ยว ในเรื่องของน้ำแต่รูปแบบการนำเสนอเนี่ยผมยังติงเชื่อมต่อแพกับ ระหว่างแพด้วยกันเนี่ยสะพานเดินจะต้องเป็นแอร์คอนดิชั่นไหมในแพเขาบอกไม่ติดแอร์เนี่ยโซลาร์เซลล์เนี่ย เครื่องปั๊มเล็กๆเนี่ยสบายนะครับมันเหลือเฟือมันโซลาร์เซลล์ แล้วก็ความปลอดภัยของคนที่ขึ้นเรือที่ข้างในก็จะกว้างขึ้น ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นระเบียงรอบเพราะว่าบางจุดเนี่ยมันผมเคย มีชีวิตอยู่ริมแพแม่น้ำสามโพแม่น้ำคุณต้องเปลี่ยนเวลาเจอปัญหาก็เปลี่ยนได้อีก แล้วแพทุกผ่านมาจากไฟ แล้วถ้าทำแพสมัยใหม่แบบ วิไปเนี่ยจะสวยยังไง แล้วเป็นภาพที่คนอยากนั่งวาดรูปถ่ายรูป แต่ว่าสองฝั่งตลิ่งเนี่ยต้อง ทางนายกเทศมนตรีต้องสนับสนุนให้คนมาเกิดการละเล่น ก็ซอฟต์แวร์มีเยอะซึ่งฝากทางวัฒนธรรมไปดูว่าอะไรที่เป็น